สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อาณาจักรคนเป็นมดนะครับ <laughs> ทำไมถึงคนเป็นมดหรอ นี่ครับ เวลาเรากอไวๆ คนเป็นมด <laughs> EP นี้น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วหรือเปล่า ก็คือจบอาณาจักรนี้นะครับ ก็คือเป้าหมายของเราคือ 150 คน แต่ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าจะถึงก่อนหรือเปล่า จะเป็นยังไงครับ ติดตามไปพร้อมกัน Have fun together let's go มาแล้วคนแรกเปลี่ยนนะครับ เก็บอันนี้ไว้ก่อน ฟืบฟางมีอยู่ เก็บเบียร์ไหม เบียร์ แล้วก็แร่ดีบุกนะครับ แลกกับ ดูน้องแลกกับวัว1ตัว ขนมปังแล้วก็นี่เลย กระดูกนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ อันนี้ไปด้วย นี่ประมาณนี้นะครับ ไป ใน part นี้นะครับ เราจะไปยุคเหล็กกัน เริ่มกันเลยนะครับ ก็มีการถลุงเหล็กนะครับ ต้องใช้ 25 จัดมา เริ่มแล้วนะครับ การถลุงเหล็ก แล้วก็ปลดล็อกสิ่งต่างๆนะครับ มีตั้งแต่เหมืองลึกฐานหินนะครับ ผมจะเอาฐานหินก่อน เพราะฐานหินเนี่ย เราสามารถเอาไปอัปเกรดอันนี้ได้นะครับ ยุ้งฉาง part นี้มาปุ๊บผมก็มีการสร้างอันนี้เพิ่มนะครับ ฐานหินวงกลมนะครับ มาเพิ่มอีก1อัน แล้วก็รูปร่างหน้าตาของหมู่บ้านของเราเนี่ย เป็นในทางทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ มีอันนี้เพิ่มมาอีก1ที่นะครับ นี่อันนี้กำลังทำอยู่ หินฝังศพนะครับ แล้วก็คนพุ่งไป134เลยทีเดียว เราจะมีการสร้างจนถึง150นะครับ เราหาพื้นที่สร้างบ้านก่อน พื้นที่สร้างบ้านไม่ค่อยมีเลย นี่ไง ได้อีกหนึ่งหลัง ส่วนประตูเมืองนะครับ ประตูเมืองยังไม่มีนะครับ แต่เรายังมีอันนี้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดักการต่อสู้ที่มาไรเดอร์ที่มาบุกฐานเรานะครับ ระหว่างนี้ก็ทำการอัปเกรด1จุดละ นี่กำลังรื้อเลย โอเค อาหารก็ยังเพียงพอนะครับ การระบบการทำงานอะไรต่างๆผมก็ วางแผนไว้นี่มีเก็บโคนกิ่งไม้ เทนนินถึง3ที่เลยเพราะเทนนินขาดนะครับแล้วก็มีการตัดไม้นะครับมี2จุด แล้วก็ตกปลา3จุดตักน้ำ1แล้วก็รวบรวมเนี่ย1แล้วก็มีอาณาเขตในการล่านะครับอาณาเขตในการล่ามันก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือจำนวนงานแล้วเราก็สั่งให้เขาล่าเนี่ยประมาณ ลุยเลยจัดการอะไรประมาณนี้นะครับ หายไปแล้วมั้งนะอ๋อยังอยู่อ๋อล่าหายไปแล้วจริงๆด้วย น่าจะกดผิดนะครับ ล่าใหม่ จัดการเลยล่าก็จะมี คนของเรานะครับบุกไป จับสัตว์ มาเรื่อยๆก็มีเนื้อมีหนังมีอะไรนะครับ ตอนนี้ขาด หนังแช่อิ่ม <laughs> เขาเรียกว่าหนังที่แช่น้ำยาเทนนินนะครับ ต้องใช้หนังดิบแล้วก็แช่มา มันจะมีประโยชน์ในการ เขาเรียกว่าอะไร เอาไว้ซ่อมอะไรต่างๆเกี่ยวกับพวกป้อมอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มีประโยชน์ในการ ใช้อันนี้ด้วยรถเข็นแล้วก็เลื่อนนะครับ ส่วนคันไถเนี่ยมันจะใช้เกี่ยวกับ ฝ้ายนะครับ ก็คือลินินนี่แหละ ปลูกฝ้ายแล้วได้ลินินเป็นด้ายพันนะครับ ฤดูร้อนอยู่เรายังไม่ถึงเวลาเก็บเกี่ยวระหว่างนี้เราจะทำการรื้อโพรงนี่เขากำลังซ่อมแบบยกสูงขึ้นมา มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยเก็บอาหารได้มากขึ้น ถือว่าเป็นอะไรที่ สมควรนะครับที่จะสร้างขึ้นมา มาดูความรู้กันนี่ฐานยกสูงแล้วเราจะได้ความรู้ขึ้นมานะครับมีเตาหลอมแล้วก็มีโรงตีเหล็ก เหมืองเหล็กด้วยนะครับนี่ไงมาแล้ว หรือ ทำการอัปเกรด2อันนี้ด้วยนะครับ จัดมาเลย เอาอันนี้อัปเกรดได้เลยนะครับ ก็อัปเกรดเลยสิ2อันเลยนะครับ โอเค อย่างอื่นล่ะ อย่างอื่นไม่ต้องนะ โอเคแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะ แร่เหล็ก ที่เราจะต้องสร้างนะครับ นี่ มีโรงตีเหล็กกับโรงโลหะนะ เหมืองเหล็ก ที่เราจะต้องการเลยนี่1นี่2เอา2ก่อนนะครับเอา2ที่ก่อน เดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บโอ้ยงานเยอะเกินอะไรอย่างนี้ ไม่ยอมมาทำงานเขาเรียกว่าภาระงานคือสูงจัดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วคนก็จะงอแง มาละคนแลกเปลี่ยนโอ้ มีเสริมประการนะครับ350ไม่เอาครับ เราจะใช้อันนี้ครับหนัง แร่ทองแดง แร่เหล็ก นะครับ แลกกับกระดูกอันนี้ซะหน่อย แล้วก็ไปดูสัตว์นะวัว แลกกับปลา ขนมปัง เลยแล้ว อ่ะประมาณนี้นะครับ ไปจัดไป ได้เวลาเก็บเกี่ยวนะครับภาระงานเราก็จะสูงตามลำดับ จะสูงเยอะมากเพราะคนเราเริ่มไปเกี่ยวกันแล้ว ได้เวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวนา อันนี้ซ่อมพอดีนะครับอัปเกรดเลย พอเราอัปเกรดมานะครับ ช่องในการเก็บอาหารก็จะเยอะมากขึ้น ตอนนี้มีน้อยอยู่ อาจจะสร้างกระจุกไว้ที่เดียวนะครับ เวลาคนเขามาเอาอะไรเนี่ยมันจะได้ ง่ายต่อการ เอาด้วยแล้วที่เหลือผมก็จะ นี่เลยนี่เลย ทำลายนะครับ น่าจะเพียงพอนะ3อันอยู่กระจุกตรงกลางนะครับเพราะผมสังเกตหลายรอบแล้วคลังเก็บของถ้ามันกระจายเวลาไรเดอร์มาบุกอ่ะชาวบ้านเราก็จะมากระจุกเอาอันนี้1ที่อันนี้1ที่อันนั้น1ที่นะครับเป็นอะไรที่ วุ่นวายมาก ถ้าได้จุด center ตรงกลางมันจะดีนะครับ หมดงานกำลังทำงานอยู่นะฮะได้เวลาเก็บเกี่ยว ฟันเคียวไป ในวันที่ฝนตก ต้องมายืนเกี่ยวข้าว ฟึบ เกี่ยวเสร็จแล้วก็เดินจากไป ข้าวโดนอันนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะข้าวติดโรค อันนี้เป็นถั่วฤดูหนาวแล้วก็อันนี้เป็น ต้นไม้ที่เราปลูกเพาะปลูกไว้นะครับโอเคเลย โอ้ไม้หมดแล้วฝั่งนี้ ได้ขยับขยาย ไปตรง ไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยไอ้อะไรนะนี่ มี1อันกำลังมาโอเคได้เวลา อันนี้1อันเตรียมพร้อมนะครับ ระหว่างนี้ก็เกี่ยวข้าวดูอาหารมีฟางข้าวที่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับสัตว์ของเรา ตอนนี้ม้ากำลังขาดนะครับ3อัน กำลังสร้าง อันนี้ก็ จัดการ delete เลย4อัน ถ้าไม่พอเดี๋ยว ทำการสร้างเพิ่มอีก1อย่าง นะครับ มันก็ต้องขนแบบขนอะไรออกก่อนนี่ไง ขนแล้วก็มาใส่ ยัดใส่ในที่เดียว นะครับ ถือว่า โอเคอยู่ ต้องสร้างบ้านเพิ่มอีก1หลังถ้าเรา ตั้งใจจะทำ150คนนะครับ น่าจะใน part นี้แหละ ผมว่านะ อีก1หลัง หาสถานที่ก่อน นี่ไง1หลัง2หลังไปเลย3หลังไปเลยแล้วกัน อ้าวมาป่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ <laughs> เข้าสู่ฤดูหนาว ในการสร้างอะไรหลายๆอย่าง โหอันนี้เต็มเลยนะครับ น่าจะกระจายมาจากไออันที่เราทำลาย3หลังก็น่าจะเพียงพออยู่อันนี้ยังไม่เต็มสักเท่าไหร่นะครับ มันจะมีอันอื่นอีกไหมอะ ที่เราสร้างไว้ตามหลืบตามอะไรนะครับ ต้องไปดูก่อนโอ้นี่คลังเก็บของมาสร้างไว้หลืบนี้เลย อ่ะแล้วก็สิ่งที่เราอัปเกรดมาเรียบร้อยนะครับ มีเหล็ก โอเคมีแร่เหล็กตรงนี้ไง เราแร่เหล็กนี่น่าจะ ใช้กับถ่านนะครับ โอ้อัปเกรดปุ๊บแล้วก็หมดยุคของแร่ดีบุกทันทีนะครับ จัดการ สามัน สิ่งที่ขาดก็คือหิน คราวนี้หินขาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตรงจุดจัดการหินก่อน มีไหม จุดจัดการหินไม่มีนะครับ งั้นแสดงว่า เราจะต้องหาพื้นที่ทำงานให้การเก็บหิน ต้องหาพื้นที่หินที่มันเยอะๆนะครับ นี่ตรงนี้เยอะมาก 4 5 6 ก้อน แล้วก็ใส่คนเข้าไป ถึง 5 คนเลย ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกสักจุด ในการ ทุบหิน นี่เลย พื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่คนเพิ่มไปอีก 5 คน โอเค ระหว่างนี้ก็ ดูการเปลี่ยนแปลงของเมืองเรานะครับ มีการเก็บแร่เหล็กมาแล้ว ได้ความรู้มา แล้วก็มีการปลดล็อก มีการทำเหมืองลึก ดูเหมือนลึกดีกว่า ดูสิ เหมืองลึกนี่มันจะมีอะไรบ้าง ก็คือ แร่เหล็กลึก แร่เหล็กลึกนี่มันต้องไปตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ ใกล้ๆนี่มีไหม นี่อันแดงๆนี่ใกล้ๆเลย แร่เหล็กลึก แร่เหล็กลึก อันใกล้ๆเลย ตัดแบบใกล้ๆ อันใกล้ๆอย่าเพิ่งเอา แค่2อันก็ แค่นั้นก่อนนะครับ ไปต่อ ระหว่างนี้ก็ดูการทำงานของผู้คนนะครับ ดูซิว่าเขาทำอะไรกันบ้างในแต่ละวัน เดินไปไหนเอ่ย ถือไม้ถืออะไรไปนะครับ น่าจะไปอยู่ในบ้านไปแล้ว หญิงชรา อ๋อตำข้าวตำข้าว ข้าวนี้สามารถไปทำอาหารได้นะครับ พอดีเลย ทำอาหารก็นึกถึงอันนี้เลยนะครับ เตาหลอม มันเป็นเตาอบนะครับ เตาอบของ ขนมปังขั้นสูงสุด การผลิตนี่เตาอบ เตาอบ เตาอบ เตาอบหนึ่ง เตาอบสอง ใช้เตาอบนะครับ แล้วก็สิ่งที่อยากได้ก็คือตรงนี้ครับ พลังงานน้ำ มา จัดมาเลยพลังงานน้ำนะครับ สัก3อัน มาแล้วนะครับ เตาอบ ชิ้นแรก อ๋อคือใส่แป้งได้เยอะๆ แป้ง2ได้ขนมปัง4นะครับ งั้นไฟเราก็หุบไว้ <laughs> ไฟแล้วก็ไฟหุบไปเลยนะครับ จะทำก็ไปทำเตาอบนู่น ขนมปังเราก็จัดเต็มไป150เลยครับ นี่งานจะพุ่งของเขาเนี่ย ได้เวลาแล้ว โอ้ในที่สุดนะครับ ก็ปลดล็อกไมสโตนอีก1อันนะครับ ความลับ ของเหล็กกา มุมสวยนะ ไอ้ไมสโตนอันนี้นะครับ มันเป็นการ สร้างหลอมเหล็ก นี่โลหะให้ได้20อันมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ผลิตโลหะ20หน่วย แล้วก็อีก1อันนะครับ รับคน150คน ตอนนี้เราได้ครบแล้วนะครับ แล้วก็ ให้สร้างกองหินฝังศพนะครับ ตอนนี้กองหินฝังศพเรากำลังเดินทางมาอยู่นี่ กองหินฝังศพ รูปร่างมันจะเป็น แบบนี้นะครับ นี่กองหินฝังศพ นี่ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้กำลังขนส่งหินใหญ่อยู่ นี่ใกล้ถึงละ1ก้อน2ก้อนกำลังขนอยู่3ก้อน แล้วก็4ก้อนนะครับ ไป ยาวๆกันไปเลยนะครับ อีกนิดเดียวก็ปลดล็อกแล้ว ก็ปลดล็อกให้หมดเลยกว่า3อัน ปลดล็อกให้หมดเลยนะครับ มีการทำชุดเกราะมีอะไรด้วยนะครับ มาจัดมาเลย3อัน ประมาณนี้นะครับ ระหว่างนี้คนก็พุ่งมาถึง156คนแล้วนะครับ เราผ่านเงื่อนไขแรกสำหรับไมสโตนนี้แล้วนะครับ เหลืออีกเงื่อนไขนึงนะครับ ก็คือตรงนี้ อีกนิดเดียวกองหินฝังศพ อีกอย่างหนึ่งที่จะสร้างนะครับ คือเรายังสร้างไม่หมดเนาะ เรายังไม่ได้สร้างอันนี้ครับ จิตวิญญาณ ธงจิตวิญญาณนะครับ สร้างธงจิตอ้าว <laughs> ใส่ผิดแฮะ โอ้ ตำแหน่งไม่ถูกต้อง ได้แล้ว1ธงนะครับ ธงจิตวิญญาณ สร้างเลยธงจิตวิญญาณนะครับ มา4อัน จัดไป แบกมาอย่างขยันขันแข็งนะครับ อึบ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  แรงดีไม่มีตก อีกนิดเดียวนะครับ ใกล้ความฝันอันเป็นจริงแล้ว ขนมา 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 มีหมูวิ่งผ่าน1ตัว อึบ นิดเดียว เรียบร้อย มาแล้วนะครับ เริ่มทำการก่อสร้าง นี่แหละหน้าที่อันประวัติศาสตร์ของเรา วินาที ไมล์สโตนอันสุดท้าย รูปคำก่อสร้างเป็นหิน ตั้งเป็นเสาขึ้นมา โอ้ มีการตกแต่งข้างรอบข้างด้วยนะครับ วัวก็ไปทำไร่ทำนา <laughs> ทำให้โคตรเยอะ นี่ไง มาแล้วนะครับ ปลดล็อกเหตุการณ์สำคัญ ถิ่นฐานเหล็ก นี่ก็เป็น milestone อันสุดท้ายแล้วนะครับ สำเร็จตามเป้าหมายนะครับ ที่เราวางไว้ก็คือ part แรกเราเป้าหมาย 150 คนนะครับ แล้วก็ปลดล็อก milestone ทั้งหมด หลังจากนี้ก็เป็นการเล่นเรื่อยๆแล้วนะครับ ผู้คนก็สามารถจุได้เรื่อยๆ อาวุธต่างๆ อะไรต่างๆ คลังเก็บของ ประทังหมู่บ้านก็ขยายไปใหญ่ๆสุดๆนะครับ ก็ถือว่ามีการพัฒนาที่ดีเยี่ยม part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายสำหรับฐานแรกนะครับ นี่มดกำลังทำงานมดงาน เอาเป็นว่าผมขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เราติดตามนะครับว่าเกมหน้าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่สำหรับเกมต่อไป <laughs> ฝนตกฟ้าร้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน